สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ครับผม เช้าวันเสาร์ที่สดใสนะครับผม เดี๋ยวจารย์สุขมารีวิวบรรยากาศเช้าๆกับสนามเด็กเล่นอีกรอบนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมเนี่ยจะเป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะครับ นี่ก็เป็นสวน จัดสวนนะครับผม มีสวน นี่ครับสวนฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารสโมสรฟิตเนสนะครับผม อาคารสโมสรฟิตเนส นะครับนี่เป็น ทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นะครับก็จะมีเก้าอี้โซฟา นะครับผม เป็นสระว่ายน้ำสวยงามครับผมพี่น้อง โอ้โห เป็นหมู่บ้านที่สวยน่าอยู่นะครับผม สระว่ายน้ำ นะครับ สวยมากเลยพี่น้องนี่ครับผม สระว่ายน้ำ น้ำใสมากเลยพี่น้อง เป็นสระว่ายน้ำน้ำใส มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น ป้อมยามทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม นี่ครับ สวยงามไหมพี่น้อง เป็นหมู่บ้านจัดสรรครับสวยงามครับผมใครชอบก็สามารถ เข้ามารับชมกันได้นะครับผม เข้ามารับชมสถานกันได้นะครับ น่าอยู่ร่มรื่นนะครับผมข้างบนก็เป็นฟิตเนส โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอัปเดตเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ